อ๋ออยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งมาไอ้น้าส้นตีน ขอไปสำรวจแป๊บว่ามีหาอะไรบ้าง อืม เฮียทำไมมันรกร้างอย่างนี้วะ เฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ หาอะไรวะน่ะ โอ้ ตัวอะไรวะน่ะ ไปดูแม่งเลย กูมาเลยนะส้นตีนเออเห็นเลยเด็ก โอ้ยไอ้เชี่ยนี่เฮ้ย
เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งยิงกูกูมาดีนะไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้แล้วมีอะไร
พอดีกูอยากให้มึงช่วยพากูไปที่ปลอดภัยน่ะกูเห็นพวกมึงช่วยเหลือคนมาเยอะ
กลับเข้าไปในปราสาทก่อน
เข้าก็พ่อมึงน่ะสิไม่เห็นรถไฟมันไหม้อ่ะ
เฮ้ยระวังมึงว่ามึงมาไหมเวลานี้วะมึงมาดิดิฮะไอ้ ไอ้ มึงอย่ามาซ่ากับกูนี่มานี่สมไปไอ้ฮะ ไปได้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยนัดแรกอืม เหนื่อยวะ เออเอ้ยเชี่ยเอสโต เตรียม เตรียมพร้อมโอ้ยเมื่อกี้ก็เห็นอยู่เลย อยู่ไหนวะ เอ้ย
ใจตัวเองมาเล่นกับเขาดีกว่ามา
เล่นก็บ้านพ่อมึงดิไอ้ห่าไอ้
มาสู้กันดีกว่า หิวกันได้นี่
เสียท่าให้กับไอ้นี่แล้ว
ก็เสร็จกู
อย่ายิงกู
อะไรวะเนี่ย
ใจตัวเองไปไหนอืมเอาเลยเซอร์ไปแดกไหม
ไม่เขียนกู
อือหือใจตัวเอง
ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
เชี่ยเลยวะเนี่ย กูยิงมึงนะเว้ย
มันโทษมู่เลยมึงดูดิ
มึงไม่คิดเลยเหรอไอ้นางส้นตีนฮะ
มึงลองคิดดูสิไอ้หัวกล้องเวน มึงคิดว่ากูทำอะไรกูช่วยเหลือพวกมึงนะเว้ย อืม เอากล้วยไปมึงอะ โอ้ยวัยรุ่นสมัยนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าใจยากอย่ามาซิกมาสิโก้โอ้มันมาแล้ว อืมเอาลูกกระท้อนกูไปกินไอ้ยมึงซ่ามากยังไงมานี่ดิจะไปไหนจะหลบเหรอมานี่มานี่โอ้ย
อีไอ้พวกนี้
เย้ตัวเองเอาเพลงยิ่งยงไปกิน
โอ้ยไอ้ห่านี่
ใช่ตัวเองเอาลูกกระท้อนไปแดก
โอ้ยเจ้า
ขอปิดจ็อบอีอี
<laughs>
ทำไมแปลกว่าชิ้นนี้ก็ติด ยิ่งยงเกิน
ใส่มะเขือ
กูมาแล้ว
จ้าจำช่วย
พวกเผ็ด
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ว้ายอย่ามากัดกูอีนาสันเตน
ขอมั่มหัวมึงหน่อย
ฮ่าฮ่า อ่ะหือหือ เฮ้ยกูยอมก็ได้ อ่ะหือหือหือไปต่อกันเถอะ